นิทานเรื่องม้ากับลา นานมาแล้ว มีพ่อค้าคนหนึ่ง เลี้ยงม้ากับลาไว้อย่างละหนึ่งตัว วันหนึ่ง พ่อค้าต้องนำของเข้าไปขายในเมือง เขาต้องการจะถนอมม้าไว้ใช้ในยามจำเป็นเท่านั้น จึงนำสินค้าทั้งหมดใส่บนหลังลา และปล่อยให้ม้าเดินตัวเปล่า ลาแบกของหนักท่ามกลางอากาศที่ร้อนมาก ทำให้มันเหนื่อยล้าจนแทบเดินต่อไปไม่ไหว ลาจึงขอร้องกับม้าว่า ม้าเอ๋ย เจ้าช่วยแบ่งของบนหลังข้าไปสักหน่อยได้ไหม ข้าหมดแรงเสียแล้ว หากเจ้าช่วยบรรเทาไปบ้าง ข้าจะได้กลับมามีแรงอีกครั้ง แต่ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้า ข้าต้องตายแน่ๆ ไม่ได้หรอก ขาของข้ามีไว้วิ่งนะ หากต้องแบกของหนักๆ ขาข้าก็เขียวช้ำกันพอดีสิ ม้ารีบปฏิเสธ ลาได้แต่ฝืนทนเดินต่อไป แต่แล้วไม่นานนัก มันก็ล้มลงสิ้นใจตาย พ่อค้าจึงย้ายสินค้าทั้งหมดมาไว้บนหลังม้าแทน แถมยังเอาศพลาให้ม้าแบกไปบนหลังอีกด้วย ม้าจึงได้แต่บ่นกับตัวเอง ไม่น่าเลยเรา ถ้ายอมแบ่งสัมภาระจากเจ้าลามาสักครึ่งหนึ่ง มันก็คงจะไม่ตาย แล้วเราก็ไม่ต้องมาแบกสินค้ากับศพลาหนักๆ อย่างนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่รู้จักเห็นใจความทุกข์ของผู้อื่น เมื่อตัวเองทุกข์บ้าง จึงจะรู้สำนึก